กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมถังซาน New World นะครับผมหรือว่า Soul Land New World นั่นแหละนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วนะฮะผมพาเพื่อนๆนะครับผมไปลงทะเบียนนะครับผมของเกมนี้ของเซิร์ฟไอ้นี่นะครับผม Southeast Asia นะแต่วันนี้นะครับผมผมจะมาพาเพื่อนๆนะครับผมมากันในเซิร์ฟจีนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟจีนด้วยน่าจะเซิร์ฟจีนแหละนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับซึ่งภาพสวยมากๆนะครับวิธีการโหลดนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆนะง่ายๆมากๆกดเข้าไปในลิงก์นะครับผมแล้วก็กดเลือกเลยนะครับผมสำหรับไฟล์ เอ พี เค หรือว่าจะเป็นในแอป Emu อะไรต่างๆ สามารถเลือกได้หมดเลยนะครับรวมถึงวิธีการสมัครนะครับก็ง่ายแสนง่ายนะผมเพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมกรอกอีเมลตัวเองไปนะผมในการสมัครนะครับแค่นั้นเลยนะครับผมไม่ต้องใช้บัตรประชาชนจีนต่างๆนะครับผมง่ายจริงๆ ซึ่งระบบเกมนี้เนี่ยผมเป็น เอ็ม เอ็ม โอ นะผมเปิดโลกกว้างใหญ่ไพศาลนะครับผมและในโลกนี้นะครับผมก็จะมี quest จิปาถะให้ทำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น quest ในเรื่องหลักหรือในเรื่องรองต่างๆนะครับเยอะมากๆนะฮะรวมถึงในแผนที่นี้นะครับผมเราสามารถหาหีบสมบัตินะครับเพื่อเปิดได้รับของต่างๆรวมถึงเราสามารถขุดแร่ขุดเหมืองหรือว่าตกปลาได้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมแนวนี้นะครับและรวมถึงเป็นอนิเมะที่เราชอบอีกต่างหากนะครับใครๆก็ชอบนะทุกคนนะซึ่งเกมนี้เนี่ยผมประกอบไปด้วยเจ็ดอาชีพด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ตามนี้เลยละกันนะครับผมก็จะเป็นอาชีพประมาณนี้รวมถึงนะครับผมเกมนี้ก็จะมีระบบกาชาด้วยนะครับและกาชามีหลายแบบมากๆนะครับอย่างแรกเนี่ยผมเป็นการสุ่มตัวละครครับแต่ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าการสุ่มตรงนี้นะครับไม่ใช่ตัวละครหลักของเรานะครับตัวละครหลักของเราคือตัวละครที่เราเลือกตั้งแต่ต้นนะครับแต่การสุ่มตรงนี้นะครับผมเราสามารถให้ตัวละครพวกนี้ไปร่วมมือกับเราได้เลยนะครับหรือว่าใส่ไปช่วยเรานั่นเองนะครับเนี่ยเห็นปะก็จะมีตัวละครประมาณนี้เลยนะครับรวมถึงตัวละครเพิ่ม rate up ตัวละครใหม่ล่าสุดก็คือนี่เลยครับผม ถังซานเนี่ยผมร่างคอนเฮาเทียนนะโอ้โหโคตรเท่นี่ครับผมประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหมเราจะมีเสืออู่เดินตามเราเห็นปะนี่เลยนะครับผมน่ารักมากๆเลยนะครับถ้าใครอวยตัวละครไหนเพื่อนๆก็ไปสุ่มมาแล้วก็ให้มาเดินคู่กับเราก็ได้นะครับรวมถึงก็จะมีอีกระบบหนึ่งคือระบบการสุ่มการ์ดตัวละครนะครับซึ่งระบบตรงนี้เนี่ยผมจะเป็นการเพิ่ม status หลักให้กับตัวละครของเราเก่งได้มากขึ้นนะครับผมถ้าใครเนี่ยผมใส่ตรง off ตรงนี้เนี่ยผมจะทำให้ตัวละครของเราเก่งได้มากนั่นเองนะครับซึ่งการสุ่มเนี่ยฮะก็จะเป็นการสุ่มใช้ตั๋วสุ่มคนละแบบกับเมื่อกี้นะครับแต่ความเกลือก็น่าจะพอๆกันแหละนะฮะโอเคผมเปิดไปเลยตึงโอเคครับอันนี้คือเกลือนะฮะ <laughs> ได้ตาอัปเกรดมานะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับ ระบบที่จะมีทั้งการสุ่มตัวละครแล้วก็การสุ่มการ์ดตัวละครนั่นเองนะครับผมระบบการต่อสู้นะครับคือหลากหลายมากๆนะครับทุกคนผมขอดูให้แบบดูแบบมุมกว้างก่อนละกันนะครับนี่ครับดูดิ คือเยอะจริงๆนะครับผมมีหลายอย่างให้เราทำแน่นอนนะครับเพื่อนๆไม่เบื่อแน่นอนนะฮะและรวมถึงนะครับมีสิ่งที่ผมชอบมากๆคือมันไม่เอาของเกมนี้ออกคือการฟาร์มวงแหวนครับคือเรานะครับผมจะเก่งได้ก็ต่อเมื่อเรามีวงแหวนเยอะเท่าไหร่นั่นเองนะฮะอย่างเช่นนะครับผม วงแหวนแรกของเราเนี่ยเราเป็น skill นี้นะครับผมยากเงินครามนะฮะและสมมุตินะฮะถ้าเรานะครับยิ่งสะสมปีได้มากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเห็นปะถ้าเราขึ้นถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ปีนะครับมันก็จะเปิด option รองให้เราอีกนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าเรามีวงแหวนหลายปีมากเท่าไหร่นะครับผมตัวละครก็จะเก่งมากขึ้นเท่านั้นนะฮะรวมถึงนะครับเราสามารถอัปเกรดวงแหวนได้ด้วยนั่นเอง แต่ส่วนพวกนี้เดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกอีกทีหนึ่งละกันนะครับแต่นี่จะเป็นพื้นฐานที่เพื่อนๆเล่นมาเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่นะครับก็คือการที่ถ้าเราได้วงแหวนใหม่มานะครับเราก็จะเป็นการปลด skill ใหม่ไปเรื่อยๆเองนะครับเห็นไหม ซึ่งวงแหวนพวกนี้นะครับเราได้จากการที่เราฟาร์มใน dungeon รายวันรวมถึงในการตีบอสของเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมเห็นไหมครับก็จะมี skill หลากหลายมากๆนะครับผมแล้วเราก็สามารถเลือกใช้ skill ต่างๆได้ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปฟาร์มวงแหวนละกันนะฮะแล้วเกมนี้นะครับผมมีระบบ auto ด้วยนะครับในการฟาร์มนะฮะโอ้นี่นะผมประมาณนี้เลยเห็นไหมครับโจมตีกันไปตับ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  มาเด้ซึ่งเราก็สามารถนะครับผมอย่างที่บอกไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้องหาคนมาเล่นด้วยนะฮะเราก็จะมีเพื่อนคู่หูของเรานะครับผมสามารถใส่ได้สูงสุดประมาณ สี่ถึงห้า คนเลยนะครับคือเยอะมากๆนะฮะแต่ยังไงผมก็แนะนำนะครับผมว่ายิ่งเราหาเพื่อนมาเล่นนะครับในบาง dungeon นะครับก็ยิ่งทำให้เรานะครับสนุกมากขึ้นนะฮะเพราะว่าเกมนี้มีหลายสายมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย fighter นะครับสายว่องไวรวมถึงสายควบคุมสายรักษาอะไรเงี้ยมีหลากหลายมากๆเลยนะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลือกจะเล่นกันนะฮะเห็นไหมครับพอเราชนะปั๊บเนี่ยเราก็จะ drop แล้วนะครับผม ซึ่งวงแหวนของเราที่ได้มาก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ปี ซึ่งถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีเลยนะฮะนี่นะครับผมอันนี้เรายังไม่ใส่ให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูนี่ก่อนเลยกันอ่านี่ครับผมเราพามาเลย ซึ่งถ้าเราได้วงแหวนใหม่มาปั๊บนะครับเราก็กดทดแทนได้เลยนะครับเห็นไหมคือถ้าเรากดใส่อันนี้ไปนะครับผมเราจะได้ status ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาแต่ถ้าเป็นวงแหวนแรกเนี่ยมันจะไม่เพิ่มนะครับเห็นไหมกดไปเลย เปิดไปนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมบอกไปเดี๋ยวผมจะไปเจาะลึกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะต่อไปนะครับผมเป็นระบบ พี วี พี นะซึ่งระบบ พี วี พี ตรงนี้นะผมจะมีหนึ่งต่อหนึ่งที่ผมจะเล่นให้ดูนะครับรวมถึงอีกอย่างหนึ่งคือการแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งเราก็จะเป็นแบบฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงเพื่อต่อสู้กันลุมตะลุมบอลนะอะไรประมาณนั้นนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราลองมาเล่นให้ดูหน่อยละกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการที่ต่อสู้เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผมในการเลื่อนแรงและได้รับของรางวัลนั่นเอง มาครับผมการต่อสู้เริ่มขึ้นแล้ว Ready go ขออนุญาตปิดเสียงไว้นะครับต้องกราบขอโทษด้วยมาครับผมย่าเงินครามครับปล่อยสู้กันไปซึ่งเกมนี้นี่ผมก็แล้วแต่ความชอบเลยละกันว่าใครจะชอบอาชีพอะไรนะครับส่วนตัวที่คนเล่นเยอะๆน่าจะเป็นพวกนี่ไหมเสี่ยวอู่นะครับผมแล้วก็พวกตัวละครหมาหงจิ้นนะครับผมสำหรับพวกพญาเพลิงนะครับผมอะไรไม่ชื่ออะไรวะลืมละ <laughs> พญาหงส์ใช่ไหมเออผมต่อสู้กันไปครับผมแต่เราอวยตัวละครพระเอกไงเราต้องเล่นย่างเงินครามครับเห็นไหมครับชนะมาได้ของรางวัลแหละ อีกระบบหนึ่งนะครับผมก็จะขออนุญาตเรียกละกันสำหรับในการที่เราเป็นการหอคอยไม่สิ้นสุดละกันนะครับเพราะว่ามันก็เป็นการต่อสู้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับด่านตรงนี้นะซึ่งเราก็สามารถมาเล่นเพื่อได้รับของรางวัลได้นะครับและได้รับเสี่ยวอู่ด้วยนะครับผมสับเศษตัวละครนะครับอันนี้คือเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าจำเป็นมากๆในการที่สามารถอัพดาวให้ตัวละคร สมุนของเราเก่งได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะรวมถึงก็จะมีตั๋วสุ่มที่จะ drop ตามปะปายด้วยนั่นเองนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมมาเล่นกันละกันนะฮะของดีอย่างนี้ไม่ได้มีบ่อยๆละกันรวมถึงนะครับผมตัวละครหลักของเรานะฮะมันไม่ได้หมดแค่นั้นนะทุกคนนะเราสามารถแต่งตัวให้มันได้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับและผมชอบสุดคุณนี่ครับผมแม่งโคตรเท่ดูดิโอ้โหแม่งอลังการมากผมโคตรอยากได้เลยนะฮะ <laughs> สวยสุดๆนะครับผมรวมถึงนี่เลยครับเราก็จะมีในการที่ใส่เครื่องประดับตัวละครนะครับผมเกม เอ็ม เอ็ม โอ พวกนี้ก็จะมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมเห็นไหมก็เป็นการตีอุปกรณ์อุปกรณ์ได้ในนะครับรวมถึงนะครับถ้าใครจะเล่นเซิร์ฟนี้รอเซิร์ฟไทยกับผมนะฮะผมมีโค้ดมาแจกด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งโค้ดนะครับวิธีการกรอกก็ง่ายแสนง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะกดเข้ามาที่ตั้งค่ามุมขวาล่างสุดนะครับกดเข้าไปเลยและกดเข้ามาที่อันบนสุดนะครับแล้วก็นี่เลยครับผม ซี ดี เค นะครับผมกดกรอกได้เลยนะครับซึ่งโค้ดนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะให้ละกันสำหรับโค้ดที่ยังใช้ได้อยู่นะตอนนี้ละกันนะครับผมเอ่อเพราะว่าบางโค้ดอาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับผม และรวมถึงนะครับสำหรับระบบต่างๆของเกมนี้เดี๋ยวผมจะทยอยทำเรื่อยๆละกันนะครับผมว่าระบบตรงไหนเป็นอะไรบ้างละกันนะฮะเออแต่ก็แอบบอกสำหรับเรื่องวงแหวนไปนิดๆหน่อยๆแล้วแหละโอเคครับผมซึ่งคลิปในวันนี้เผื่อเพื่อนๆจะชอบเกมนี้กันนะครับถ้าใครอยากจะโหลดมาเล่นเองก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับภาพสวยจริงนะฮะไม่ติงนังแน่นอนและเจอกันครับผม เอ้ยก่อนที่จะไปครับสำหรับ iOS นะครับผมถ้าใครโหลดไม่ได้นะครับอย่าลืมนะฮะเปลี่ยนประเทศก่อนนะครับในการดาวน์โหลดนะฮะเออแต่อันอื่นน่าจะไม่มีปัญหาใดๆหรอกโอเคครับผมและเจอกันครับผมบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.